สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยฮะ รักคุณสิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณน่ะเสียยกใหญ่ทิ้งจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้ารู้ใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ สวัสดีทุกคนอีกรอบด้วยนะครับ รักคุณสิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณของครับผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากไกล ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ขอยืนเกาะบันไดหน่อยดิ เดี๋ยวขอยืนเกาะเวที
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณของครับ
ไลฟ์ยูทูบไม่ได้
เฮ้ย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 
ไลฟ์ยูทูบไม่ได้
ไหนขอดูเด็กทุกคนหน่อยแล้ว
เพราะอะไรอ่ะ เฟซบุ๊ก เพราะอะไรถึงไม่ได้ ไม่รู้อ่ะ
รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รักคุณสิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร
YouTube อะไรไม่ได้อ่ะ ไลฟ์ YouTube ไม่ได้วะ
เห็นคุณ
เน็ตไม่มีไลฟ์เฟซ YouTube ใช่ไหม
อาผมเฝ้าบนบานทำบุญนะเพราะกลัวว่าคุณ
เออทำไมนี้ได้อะไม่ได้ มันไลฟ์เฟซบุ๊กแล้ว
จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากไกล
อะไรวะ
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ
ใจยาลา
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณของรักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่ง กว่าใคร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อะไรอันคนสุดท้ายเหรอ
ขอบคุณครับ แม่น่ารักมากเลยวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม จ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ็บคอไหมฮะ
รับรางวัลทางขวาด้วยครับ
อ้าว
ขวานี้ อันนี้ก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ
บอกใครก็ได้ช่วยเก็บน้องเต้เต้ไปด้วยปวดเปียนมาก
เดี๋ยวน้องซันเข้าไปที่โต๊ะอ่ะ ถึงไหนแล้วอ่ะ
วันนี้หล่อมากเลย คุณแม่ก็น่ารักเหมือนกันนะวันนี้
โอ้โหปากหวานเหลือเกิน <laughs> เมื่อคืน
เร็วแข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับวันนี้ถึงได้มาเจอกับทุกคนนะวันนี้นะ
อ๋อไม่สบายเหรอก่อนนะ
ใช่ ครับผมมาสนุกกันต่อเลยฮะ
เดี๋ยวขอร้องเพลงต่อยาวๆนะฮะ
เชื่อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง เอาพี่เองก็งานหนักสูงทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากให้หลานไปเป้ฝากพี่ฝากให้ หากให้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวใจเรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยครั้งจะได้มาช่วยรักษา บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา ที่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดในยอดที่ว่ามาสิมามาเป็นพ่อแผ่นเดียวกัน เต้นไปพร้อมกันนะทุกคน
ธรรมดาเดี๋ยวนี้เต้นด้วยโอ้โห
มาสิมา มาสิมามาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลดอนลิขิตมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมามาเป็นทองแผ่นเดียวกันพร้อมกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือนะฮะ พี่ชายผมฝากก่อนนะฮะ
มาฝากพี่ก่อน
วันนี้ ครับขอบคุณครับวันนี้รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานบุญงานดีครับงาน
ได้ ครับ
บวชพี่ซันพี่ชายของผมครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
จ้ะ
อ่ะ นะฮะสนุกกันต่อครับเราช้าอยู่ใหญ่
จ้าสนุกต่อเลย
นะฮะ ลืมพูดซิปจ้า
โอ้โหลองพูดสิด้วย น้องคุณมาเต้นด้วยน้องคุณ
แต่งตัวมาแม่หุ่นปากกาโกแต่งตัวมาแม่หุ่นปากกาโกสิบบ่พูดมาโตคือคักแท้นออายสาวบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสาวบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวเป็นไห้แท้นอ โอ้ เฮาละนา ฮิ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  กางเกงลีวายที่มาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายที่มาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายเปิดหน้าต่างมาบอกอกเสียนนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรออกเสียนนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณลูกหล่อ ลืมหูสิลืมหูสิ โอ้ เฮาละนาพร้อมกันนะ ฮิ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  โอ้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 ลืมหูสิลืมหูสิโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิลืมหูสิลืมหูสิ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  โอ้ เฮาละนะ ลืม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 หูสิลืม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 หูสิลืมลืมลืมหูสิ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  เสียงอยู่ไหนเสียง แต่งโตมาแทนหุ่นปลาดาราโกแต่งโตมาแทนหุ่นปลาดาราโกสิบบ่พูดมาโตมาแทนน้อยตั้งบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวตั้งบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นนายและน้อ โอ้ พระโอละนา
อยากถ่ายกับปุยอ่ะ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายเปิดหน้าต่างน้ำรอ เสียนน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะ เสียนน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะโอ้พ่อคุณลูกหล่อ
เดี๋ยวขอถ่าย กับน้องหน่อย ถ่ายรูปหน่อยพี่หน่อย
ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ พระโอละนา
ฮะ
โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 
ถ่าย
โอ้ พระโอละนา
หน่อยหน่อย
ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืมลืมลืมหูสิบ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 
ย่าไหม ย่าถ่ายไหมย่าถ่ายไหม
เต้นสนุกเลย
ขอบคุณครับ